ค่ะว่าทางกองทุนสื่อสร้างสรรค์มองเห็นศักยภาพหรือความน่าสนใจยังไงถึงได้เข้ามาสนับสนุนโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็สื่อภาพยนตร์ก็เป็นสื่อหนึ่งที่เราก็เห็นว่าสามารถที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกทางสังคมนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้าง รายได้นะครับที่เป็นตัวเงินนะครับรวมถึงสามารถที่จะสอดแทรกนะครับต้นทุนทางวัฒนธรรมของดีในประเทศไทยในรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเรื่องนี้ก็อย่างน้อยเนี่ย location ที่ไปถ่ายนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราให้ความสำคัญมากๆกับสื่อภาพยนตร์แล้วก็เป็นความพยายามที่กองที่กองทุนจะส่งเสริมให้มีการผลิตภาพยนตร์นะครับเชิงสร้างสรรค์โดยคนไทยเองนะครับ ทุกปีนะครับอย่างน้อยในปีหนึ่งสองสามเรื่องนะครับซึ่งก็พระร่วงก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอันหนึ่งนะครับวันนี้ก็รอการตอบรับนะซึ่ง เราก็ประเมินว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ
อืมอ่ะคุณอนาวินล่ะคะ
ครับผม
จากเป็น ละครเวทีที่โด่งดังมากแล้วก็กลายเป็นหนังหยิบหยิบเรื่องนี้มาทำ
ครับ ก็ตอนอย่างที่แจ้งครับว่าตอนทำละครเวทีอะครับเราก็ได้ทำการ research ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วพระร่วงเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยโดยเฉพาะคนสุโขทัยนะครับแล้วมันก็ยังมีทั้งตำนานเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์หลักฐานทางโบราณคดีที่สามารถ สามารถนำมาเรียกว่า adapt แล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์เพื่อจะให้ได้เข้าถึงซึ่งประชาชนทุกคนในประเทศไทยครับแล้วหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากว่าจะอยู่ในประเทศไทยแล้วอยากจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่จะเข้าไปที่จะออกไปสู่สายตาชาวโลกด้วยครับก็แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ไทยนะครับที่นำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสมัยสุโขทัยครับ
จริงๆมันมันจะส่งเสริมอะไรบ้างคะมันเรื่องมันเรื่องราวเกี่ยวกับสุโขทัยด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เรื่องของ ความรัก ความผูกพันสัจธรรม ของอำนาจนะครับซึ่งเราจะเคยชินกันว่าที่ใดมีอำนาจที่นั่นมีการแย่งชิงแต่ที่สุดเนี่ย ความรักหรือความเห็นคุณค่าของแผ่นดินที่สูงกว่าอำนาจเนี่ยในที่สุดเนี่ยพี่น้องที่ทำท่าดูเหมือนว่าจะจะทะเลาะกันขัดแย้งกันก็กลับมารักกันแล้วก็ผมว่าทุกเรื่องนะครับอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ วัฒนธรรมนะครับ เรื่องราวในประวัติศาสตร์รวมถึง สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ย มันมีความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์นะครับที่คนรุ่นเก่าเขาได้ต่อสู้แล้วก็พิทักษ์รักษาไว้ครับ
พี่นัทเห็นว่ามันไม่อิงประวัติศาสตร์มาก มันอิงบ้างตรงไหนมุมไหนบ้างคะที่นำมาใช้
คือคือจริงๆเวลาที่เราเห็นประวัติศาสตร์เรื่องพระร่วงเรื่องสุโขทัยนะมันก็จะประกอบไปด้วยอ่าคือเวลาคุยกับคนสุโขทัยเรื่องพระร่วงเนี่ยจะมีแบบ กฤษดาภินิหารเป็นเรื่องปรัมปราหรือว่าเป็นเรื่องแบบซูเปอร์ฮีโร่ไปเลยเนี่ยก็ก็เยอะนะฮะคราวนี้มันก็จะมีส่วนที่มันเป็นหลักฐานที่เราจับต้องได้ทางประวัติศาสตร์พวกจารึกต่างๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เราทำงานนี่เราก็จะเน้นว่าอะไรที่มันเป็นบันทึกแล้วก็การค้นพบหรือว่าการตีความใหม่ๆที่มันมีหลักฐาน cross check กันไปมาเนี่ยเราก็จะยึดตรงนั้นนะไว้เป็นแกนแต่แล้วมันก็จะมีที่ว่างให้เราจินตนาการแล้วก็เติมเต็มตรงนั้นเข้าไปแต่ว่าที่ที่สำคัญก็คือว่าเรา เราพยายามที่จะเข้าไปในนั่งในหัวของ สองตัวละครไม่ใช่สองสองบุคคลในประวัติศาสตร์นะฮะพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ว่าตอนนั้นคิดอะไรยังไงอยู่แล้วความคิดเนี่ยมันมันค่อนข้างสำคัญเนาะไปเวลาที่บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยมันใช้ความคิดนำก่อนค่ะแล้วก็มันเป็นความคิดที่เราน่าสนใจแล้วทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าสังคมไทยอ่อนแอเนี่ยเราจะกลับไปหาสุโขทัยเสมอ มันมีความคิดในเชิงมนุษยนิยมในเชิงอะไรที่มันน่าสนใจมากเราก็เลยคิดว่าจะต้องนำเสนอเรื่องนี้ในลักษณะที่มันร่วมสมัย แล้วก็พยายามใช้ศักยภาพของของทุกคนสงกรานต์โผล่มาสงกรานต์ทำเพลงให้สงกรานต์สงกรานต์บอกพี่นัทมันดีได้กว่านี้อีกเฮ้ยสงกรานต์ทำเลย ช้ามาไม่ถ่าย อะไรอย่างเงี้ยนะส่วนส่วนส่วนแก๊ปเนี่ยผมก็แบบจริงๆแล้วผมเข้าใจมาผิดมาตลอดคือเราเราเจอเขาเขาเป็นคน nice แล้วเราบอกเฮ้ยแก๊ปแก๊ปเหมาะกับบทนี้พี่ว่าแบบเป็นน้องที่แบบนะเป็นคน nice อะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ใช่
ผิดทางมาตลอด
ผิดทางมาตลอด
ค่ะมากันที่นักแสดงดีกว่าค่ะแต่ละท่านบทบาทของ สลับที่สลับที่นิดนึงค่ะ
โอเค
ให้นักแสดง
สลับ
อ่าโอเคเชิญเลยลูก
ไปไหนกันนะคะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ครับ ครับ
เอ่อ ก็มันมีสองสอง part นะครับจะเป็น part ปัจจุบัน part ปัจจุบันแล้วก็ part อดีต อย่างที่เห็นในตัวอย่างไปส่วนใหญ่จะเป็น part อดีตซะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผม part อดีตก็จะเป็นพญาผาเมือง เป็นคนที่ใช้ กำลัง ตัดสินทุกอย่าง อันนี้จะเป็นในแง่ของกำลังส่วนฝั่งพี่แก๊ปนะครับ
ครับก็ผมจะเป็นขุนบางกลางหาวครับก็เต้ยเขาเป็นสายกำลังสายบู๊ผมก็จะเป็นสายบุญ แล้วก็โดยเรื่องก็อย่างที่เราเห็น teaser ไปครับมันเหมือนเขาเกริ่นมาว่าเป็นศึกที่แย่งชิงบัลลังก์กันก็คือ เอ่อคุณศรีธนำถุมหรือว่าพ่อของเอ่อสอง character เนี่ยครับก็คือเสียไปแล้วก็ทีเนี้ยมันจะตกอยู่ที่ใคร แล้วมันก็จะมีเรื่องของ เอ่อการแย่งชิงกันความเข้าใจกันรวมถึงมีอีกหนึ่งตัวละครลับ ที่ก็อาจจะมามีส่วนในการแย่งชิงด้วยครับ
ใส่เป็นโบค่ะ
ใช่
เป็นไงครับสงกรานต์ครับ
ของผมก็จะมาแบบเหมือนแบบคือถ้าเกิดเขาเขากำลังแย่งชิงกันอยู่เหมือนเหมือนเหมือนเราเล็งมานานแล้วว่าเอ๊ะนี่คือนี่คือโอกาสของเราหรือเปล่านะถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วเราจะได้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นจะเป็นทางนั้นมากกว่าจริงๆจริงๆตัวละครผมเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อยากได้ทุกอย่างที่ที่ใช่ครับทะเยอทะยานมากแล้วแบบอยากอยากได้ทุกอย่างที่ที่เขามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นของสายเลือดเขา อะไรอย่างเงี้ยแล้วพยายามแบบเราพยายามจะแบบว่า เฮ้เรา หรือเราหรือเราจะแบบ หรือเราจะไม่ใช่คนไม่ดีนะไปเถียงตัวเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเราคนไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่สิแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่ที่มันดีขึ้นได้มันเป็นเพราะเราหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันควรเป็นของเราเปล่านะ
เออมันควรเป็นเราโว
มันควรเป็นเราเราควรเป็นเราโวหรือเปล่า
ชิงเลย
ก็ต้องชิงเพราะสองคนนี้ก็ก็เถียงกันอยู่นั่นน่ะบ้านเมืองก็ไม่ดูแลเราเป็นคนดูแลทำไมไม่เป็นของเราล่ะ
อยู่ๆก็เคลมมาอย่างนี้เลย
ใช่
อ่าสุโขทัยโมแล้วไปที่นครธมค่ะ คุณเพชรใช่ไหม
เพชร
เป็ด
เพชร
เป็ด
เป็ด
ใช่ครับภาษาเขมรก็คือเป็ด
เรื่องเรื่องนี้รับบทยังไงคะ
ពេជ្រ
อ่าនៅក្នុងរឿងហ្នឹងអស្អីកញ្ញាពេជ្រអដើររឿងជាតួមិញ
អូចរិតតួអង្គ
ហ្នឹងហើយចរិតតួអង្គ
អឺចរិតតួអង្គខ្ញុំសម្ដែងជាព្រះនាងសុករៈតកតងទៅនឹងរឿងសម័យបុរាណដែលមានភាពក្លាហានអង់អាចហើយខ្ញុំត្រូវមកពីនគររបស់ខ្ញុំមកនគរសុខាតីហើយអឺពីសម័យខ្ញុំក៏មានស៊ីនសម័យបែបបច្ចុប្បន្នដែរប៉ុន្តែដូចជាមិនសូវជាមានច្រើនម៉ានទេ
ครับก็สำหรับคุณเพชรนะครับก็แสดงเป็นนางสุขระครับก็ก็จะมีเป็นเป็นพระธิดาของพระมหากษัตริย์นะครับที่ถูกส่งมาจากนครธมนะครับก็จะมีความกล้าหาญแล้วก็มีความมั่นมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีซีนในฉากปัจจุบันด้วยแต่ว่าก็ก็จะไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่าก็รู้สึกมีความพึงพอใจกับบทบาทที่ได้รับ
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ได้มาร่วมกับประเทศไทย
ការសម្ដែងខ្សែភាពយន្តរឿងហ្នឹងជាជាម្ដងអត់អត់ធ្លាប់សម្ដែងរឿងនៅក្នុងប្រទេសថៃពីមុនមកទេ
អឺរឿងលើកទីមួយរបស់ខ្ញុំខ្ញុំអត់ដែលមកថតនៅខាងប្រទេសថៃទេ
ครับก็จะมีผลงานแต่ที่ประเทศกัมพูชาครับก็อันนี้เป็นผลงานแรกเลยที่สร้างอยู่ในประเทศไทยครับ
อ่าไปที่คุณแนทเน็ตนะคะเน็ตนะคะเป็นไงครับ
เน็ต
บทบาทครั้งนี้
ค่ะเอ่อใน part ปัจจุบันรับบทเป็นนินค่ะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำอาชีพประมาณหนึ่งมีอาชีพที่ยังไม่เปิดเผยละกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโชคชะตาพาไปจับพลัดจับผลูมาเล่นละครเวทีอยู่ดีๆก็ได้เข้ามาใน production นี้ค่ะแล้วก็มารับบทเป็นนางเสืองอ่านางเสืองเนี่ยก็เป็นเหมือนหญิงสาวชาวบ้านค่ะที่มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความแข็งแกร่งมีความต่อสู้มีแล้วก็มีความมั่นคงในความรักด้วยค่ะประมาณนี้
ได้ได้เมื่อกี้ได้เห็นเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มี part ร้องเพลงนิดหน่อย ก็จะเป็นพูดถึงความรู้สึกของตัวนินในช่วงเวลานั้น
มันทำให้รู้สึกว่ามัน musical ด้วยหรือเปล่าในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีมีกลิ่นอาย มีกลิ่นอาย ซึ่งซึ่งสำหรับเนทอะตัวเนทรู้สึกว่ามันเป็น part ที่ขยายความรู้สึกของตัวละครได้ดีอะค่ะ บางทีคนเรามันไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมด มันอาจจะออกมาผ่านเสียงเพลง ผ่านโน้ตเพลง ผ่านเมโลดี้อะไรต่างๆ ที่มันช่วยขยายความรู้สึกตรงนั้นได้ดีอะค่ะ
อ่ะพี่ปักค่ะ
ค่ะ
เป็นไงเรื่องนี้ครับบทบาท
เป็นตาแก่คนหนึ่ง อย่างที่เห็นเมื่อกี้ค่ะ ตาแก่ที่ชื่อว่ามั่นเมืองค่ะ ก็จริง ๆ ก็จะบอกว่าถึงจะมียศตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นความก็เรียกสายแล้วสายบุญสายบูแล้ว จะบูจะบุญกันแล้วแต่ก็เป็นสายสายรักในความเป็นชาติ เรารักในความเป็นชาติ ซึ่งตัวละครตัวเนี้ยก็จะเป็นเหมือนตัวเชื่อมอะครับ ว่าจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง ความเป็นตาแก่ของเราอาจจะเป็นคนที่อาจจะถูกว่ามองว่าล้าหลังก็ได้เนาะหรืออาจจะมองว่าร่วมสมัยก็ได้เนาะ งั้นดูแล้วกันว่าตาแก่คนนี้จะมีบทบาทอะไรในนี้บ้าง
ท้ายนี้ให้ฝากค่ะ อยากให้ นักแสดงนำไหมคะดูโอไหมคะ
ได้ได้
ฝากเป็นภาษาสุโขทัยอีกรอบหนึ่งนะคะ สำเนียงสุโขทัย
เอาอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
สู่เจ้า มาดูพระหลวงมหาศึกสุโขทัยกันเยอะๆเนอะ ไม่ดูไม่ได้เองนะ
เป็นไงครับ เห็นภาษาสุโขทัยแล้วสละสวยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นรีบเข้ามาดูนะครับ เข้ามาชมกันนะครับ รับรองครับผมสนุกสนานแน่นอนครับ ผมวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ